ที่
เคยเห็นเคยเห็นหน้า
ที่
เคยเห็นหน้าตอนทูกองเลย
ตรงนี้นะครับ
เป็นเขาเป็นอะไรเป็นยูทูบเบอร์
โอเคนะ
เป็นอันนี้เขาอันนี้เขารับจำนำลูกแล้วก็รับจำนำเพจ
โอเคโอเค
ในกลุ่มไหนครับที่เราเอาไปขาย
อู้
คลิกเข้าไปเลย
มัน
ที่ที่เราไป
จำไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมโพสต์หลายกลุ่มครับ ลูกค้าจะติดต่อมาในเฟซเก่าครับแล้วในเฟซเก่าผมเพิ่งปิวไปครับ
ทำมาประมาณแปดปีแล้ว
ครับ
แล้ว ไอ้พวกเหล่านี้เรา ทำร่วมกับใครหรือว่ามีใครสอนหรือว่ารู้ได้ไง
ผมศึกษามาตั้งแต่เด็กครับ
น้องจบอะไรมาครับ ที่ที่เราจะสื่อสารกับพี่ในณวันนี้ก็คือเพจที่เราซื้อมาคือต้องเคลียร์ก่อน
เคลียร์ก่อนครับ
อ่าแต่เราคือจ่ายเงินเข้าไป
ถูกต้องครับ
ก็คือเป็นเงื่อนไขว่าถ้าเพจไม่เคลียร์เราไม่ซื้อหรือ
ไม่ซื้อครับ
เออ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าในประวัตินะครับมันมีอะไรที่มันน่าสงสัยผมก็จะไม่ซื้อครับ
เพื่อพบและยึดสิ่งของบุคคลตามหมายจับและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงอุปกรณ์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์รวมทั้งหลักฐานอื่นๆนะครับ
ที่เราถามเมื่อไหร่ ตั้งแต่นานแล้วพี่ตั้งแต่ห้าสมัย